เอาเลยครับผมสวัสดีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Big Boss What the Fuck กับเกม FIFA ยี่สิบเอ็ด Career Mode เช่นเคยนะครับผมและวันนี้เราก็มีศึกใหญ่ครับ การเจอกับ Brighton and Hove Albion ครับก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่เราจะต้องเน้นหน่อยเพราะว่าตอนนี้นะครับไบรตันเนี่ยก็ อยู่อันดับที่หนึ่งของตารางครับแล้วก็เล่นเท่าเราครับแล้วก็คะแนนนำอยู่สองแต้มนั่นเองครับตอนนี้เนี่ยก็เรียกว่าเป็นคู่ปรับที่เราจะต้องขจัดไปให้ได้นะครับเพราะดูลักษณะพวกพี่แกเนี่ยแข็งแกร่งที่สุดและสำหรับทุกๆทีมนะครับวันนี้ก็เขายังไม่แพ้ใครด้วยนะครับการเจอนัดนี้ก็อาจจะเหนื่อยหน่อยนะครับผมเฮ้ยเดี๋ยวแป๊บดึงนะเมื่อกี้ผมเห็นอะไรแวบๆในส่วนของ top score ฮึบ top score อันดับที่หนึ่งของเราก็เป็นชูบาอักปอมเฮ้ยยิงที่เก้าประตูแต่ที่สองครับราบิโอนเฮ้ยไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนมีราบิโอนมาอยู่กับทีมด้วยเหรอ อาเดียนราบิโอนที่อยู่กับ ยูเวนตุสแน่ ใช่เหรอ What the fuck ไปอยู่อย่างนั้นได้ยังไงอะทำไมเขาตกอับไปอยู่กับไบรตันเฉยเลยครับเดี๋ยวผมขอดูนิดนึงนะ ว่ามันชัวร์หรือเปล่าชัวร์หรือมั่วนิ่มนะฮะไบรตันชืบ กองกลาง อาเดียนราบิโอนเอ้ย ประเด็นคือมันไม่ได้อยู่ที่ว่าราบิโอน มาอยู่ที่ไบรตันได้ยังไงประเด็นคือไบรตันมึงมีเงินไปซื้อราบิโอนได้ยังไง อันนี้งง อันนี้คืองงจัดๆนะครับโอ้โห คือมันเป็นเรื่องราวที่แบบว่า งงจัดๆแล้วดูดิค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดจุดเก้า ล้านปอนด์เอาเลยครับเรียบร้อยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยผมอยากจะดันไอเด็กหนุ่มคนนี้มากเลยทุกคนนี่คือทางด้านของอ่ามันชื่ออะไรนะร็อบสันนะผมจำไม่ผิดนะครับ เด็กหนุ่มของเราชื่อว่าคาลัมร็อบสันนะครับนี่คือกองกลาง ที่เราจะขุนขึ้นมาเล่นทีมชุดใหญ่นะครับโอ้โหค่อนข้างที่จะใช้ได้นะอายุสิบห้าปี overall อยู่ที่หกสิบห้านะครับผมก็บอกได้เลยว่าไม่ธรรมดานะอันนี้คืออยากได้แต่ว่ามันยังดีดขึ้นทีมชุดใหญ่ไม่ได้นี่ไงฮะเขาบอกว่ามันยังเด็กเกินไปที่จะขึ้นสู่ squad senior นะครับผมก็เหงาเหงากันไปนะแต่ก็มีหลายๆคนที่เราสามารถเอาขึ้นได้นะครับผมแต่ว่ามันยังไม่ได้แบบว่าอยากจะเอาขึ้นไปมากพอนะครับมันยังไม่ได้เก่งขนาดนั้นที่เราอาจจะรีบดันเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เดี๋ยวค่อยให้รอให้เขาเติบโตก่อนแล้วกันเอาละทุกคนเดี๋ยวเราไปลุยกับนัดนี้กันก่อนนะครับนัดที่เจอกับไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนครับที่หนึ่งของตาราง <laughs> วันนี้เราต้องไปลุยกันหน่อยแล้วกันนะครับ เอาเลยครับผมอย่างที่ทุกคนได้เห็นกันเลยนะครับบอกเลยว่า โอ้โห นักเตะของเรามีความไม่ฟิตอยู่เยอะมากๆครับแต่เราต้องขุนใช้นักเตะนะ คือต้องเข็นไม่ใช่ขุนต้องเข็น คือนักเตะโอเคโทมัสอาซันเต้เนี่ยอาจจะสับเปลี่ยนกับแพทริกซูเซกได้เพราะว่าโอเคมันไม่ได้ต่างกันมาก กองหน้าเนี่ยผมว่าเขตโคเวลวันนี้จะได้ลงเป็นตัวจริงเพราะว่าอาร์คปอมนี่ก็เล่นมาสองสามนัดติดแล้วถ้าผมจำไม่ผิดนะก็จะหนักหน่วงหน่อยในส่วนของกองหลังเนี่ยสมิธก็ไม่ฟิตไม่เป็นไรเรามีอย่างโอเนลอยู่นะ เอาเลยครับโหยดูนักเตะนะครับชื่อชั้นไม่น่าเป็นนักเตะที่ลงมาเล่นในระดับแชมเปี้ยนชิพได้นะครับ โอ้ไบรตันเนี่ยโนบาเบียนถือว่ามีนักเตะค่อนข้างดีนะครับและเป็นนักเตะที่มาอยู่กับไบรตันเฉยเลยครับนักเตะดีๆทั้งนั้นนะอันนี้เนี่ยผมไม่ชัวร์นะว่าอาเดรียนราบิโอนเนี่ยอาจจะเป็นนักเตะยืมตัวมาหรือเปล่าถ้าเราลองคิดอีกอีกแง่มุมหนึ่งนะ ก็เป็นนักเตะที่ไม่สมควรมาอยู่ในแค่ชนแบบว่าชนชั้นแชมเปี้ยนชิพแบบผมพูดง่ายๆนะคือโอ้โหเขาน่าจะเป็นนักเตะที่ไปได้ไกลมากกว่านี้ครับ เป็นอยู่กับ ฝรั่งเศส ชุดแชมป์โลกก็อยู่มาแล้วครับอยู่กับยูเวนตุสทีมที่โอ้โหประสบความสำเร็จสุดๆไปเลยครับ แต่ว่าวันนี้มาอยู่กับแชมเปี้ยนชิพก็แปลกๆหน่อยแต่ก็ถือว่าเป็นงานหนักที่ทำให้เราต้องระแวดระวังมากขึ้นครับเราเจอกองกลางที่ world class จัดๆเลยครับ ทีมเจ้าบ้านก่อนเลยครับไบรตันมาที่แมทธิวไลอันครับมีทางด้านของแลมตี้ฮะมีเตโอโอติกาดนะครับมีเบนไวท์มีโจเวตแมนนะครับโอ้โหริชาร์ดทางซ้ายครับ มีราบิโอตรงกลางครับหน้าต่ำเป็นโรเปสหน้าเป้าคู่เนี่ยเป็นเซคิรี่ครับแล้วก็โทบี้อับราฮัมนั่นเองครับโอ้โห ชุดนี้โหดจัดๆครับส่วนทีมผู้มาเยือนอย่าง Salford city ครับทีมรุ่งพุ่งแรงครับจาดอนอาร์เชอร์ครับ มีกองหลังคู่เนี่ยเป็นมาซินฟิตกับโอนิลครับกลางรับใช้เป็นเซบาสเตียนชาวนะครับผมกับโทเวลกลางคู่กับไวท์เฮาส์ครับวันนี้หน้าเป้าเป็นเขตโคเวลครับ ขวาเป็นวาเลนตินนั่นเอง เอาละครับเกมกำลังจะเริ่มครับเจอกับไบรตันนะแซคิรี่เกียร์บอลราบิโอนโอ้โหวันนี้เจอทีมโอ้กองกลางของเขาค่อนข้างที่จะแข็งโป๊กครับไม่แปลกที่เสียประตูน้อยที่สุดในลีกครับอับราฮัมหลุดขึ้นมาตรงนี้หลุดมาถึงราบิโอนแล้วต้องเคลียร์ทิ้งออกไปโอ้ถือว่าเร็วพอสมควรครับและมาซินฟิต สาดขึ้นมาสูงสูงบอลยังเก็บได้ที่ไบรตันเปิดบุกมาไม่หยุดยั้งครับแต่เข้าในมาริชาร์ดวันนี้ต้องลงมาช่วยครับและเปิดเข้ามาตรงกลางต้องเคลียร์ทิ้งไปก่อนเลยมาซินฟิตกระดกขึ้นมาสาดทิ้งขึ้นมาไม่ค่อยดีครับมาตั้งกันใหม่ที่ราบิโอนแทงเข้ามาตรงกลางแซคิรี่ อุไนโลเปสและอุไนโลเปสเจอเซบาสเตียนชาวปะทะไปอ่ะแล้วมีได้สวนกลับเหมือนกันตรงนี้แพทริกซูเซกออกทางซ้ายขอมาอย่างรวดเร็วแต่แพทริกซูเซกมาด้วยความเร็วตรงนี้แพทริกซูเซกเจอสไลด์แล้วก็น่าจะเป็นจุดโทษ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ คนที่สไลด์เป็นใครครับ ออสติกาดนะครับออสติกาดนะครับโอ้โห ลูกนี้เสียเหลี่ยมไปเลยครับ ต้องชมครับการ เรียกว่าดึงจังหวะจากช้าไปเร็วนะครับเนี่ยคือจะเร่ง speed แตะตรงนี้ครับแล้วคือเหมือนกับว่าอารมณ์นี่คือลูกนี้เนี่ยคือเรียกว่าเลี้ยงล่อให้สไลด์เลยครับและคนยิงจะเป็นเขตโคเวลครับ เด็กหนุ่มกองหน้าของเรา วันนี้ทวนกับมาทิวไลอันครับ และจะยิง ทางขวาบนครับ จะวิ่งเข้ามายิงเขตโคเวลยิงทางขวาโอ้โหมาทิวไลอัน โอ้กระโดดปัดดีเหลือเชื่อลูกนี้ถือว่ายิงดีแล้วนะครับยิงดีจัดๆครับยิงขึ้นมุมบนครับ โอ้แต่มาทิวไลอันโจปาฏิหาริย์มันเซฟได้ยังไงวะนะ อับราฮัมหลุดขึ้นมาอับราฮัมหลุดขึ้นมาแล้วเจอปาดไปตรงนี้โอนิวโอ้โอนิวทำได้ดีครับส่งต่อมาให้เซบาสเตียนชาวเซบาสเตียนชาวเห็นทางขวาแต่ว่าไม่มีใครเติมและรอเติมอยู่ฮะ เซบาสเตียนชาวเก็บมาได้ครับตั้งกันใหม่ที่อาร์เชอร์อาร์เชอร์เปิดขึ้นมาติดแล้วอูไนโลเปส เงียบโอ้โหเจอความดุดันเข้าไปครับโอ้ต้องระวังให้ดีครับจอร์แดนอาร์เชอร์เกือบไปครับแล้วจะเล่นสั้นๆให้ คริมเมอร์แทงต่อให้ตรงนี้ไวเฮาแล้วไวเฮาหลุดขึ้นมาเจอกับริชาร์ดและริชาร์ดยังเก็บได้ขึ้นมาถึงแอบราฮัมบอลมันค่อนข้างโด่งครับตรงนี้น่าจะเก็บได้หรือเปล่าตรงกลางแต่ยังโฉบได้อยู่ที่เจอราร์ดวันติน เจอราร์ดวันตินออกมาให้แจ็คลิชชี่ลิชชี่โทเวลออกมาแล้วเกตโคเวลยิงด้วยขวาติดบล็อกปัดไปโอ้โหแล้วต้องกลับมา กลับมาตั้งกันใหม่ส่งต่อจะยิงขวาปั่นตรงนี้โหรับสบายอะ มาซินฟิตต่อมาเน้นดึงตัวประกบแล้วตรงนี้โตเร่และแทงมาตรงนี้โอ้โหหลุดมาสวยเหลือเกินที่ลิชชี่โทเวลลิชชี่โทเวลยิงด้วยซ้ายแล้วก็เรียบร้อยโอ้โห เจอเจาะตามช่องครับรู้สึกว่าจะเปลี่ยนแผนการเล่นในทางด้านของ Salford city ครับ ตรงนี้ครับคือโอ้โหคือโดนล่อซื้อทางด้านของไบรตันครับ เห็นซาฟอร์ดต่อบอลแบบเนิบๆครับไม่คิดว่าจะมีการวิ่งสอดซ้อนอย่างนั้นนะ แล้วตรงนี้เนี่ยเอาจริงๆก็ยิงไม่ได้ห่างไกลมากครับแต่ว่าแมทธิวและอันลูกนี้ก็ ไม่คิดว่าจะยิงตรงมุมนั้นนะฮะเพราะว่าไปปิดทางด้านขวาล่างซะมากกว่าครับ และก็ หนึ่งศูนย์ ไปเลยครับโอ้โหเปิดมาครึ่งหลังสวยงามมากครับ ยิงได้ก่อนเลยครับ หนึ่งศูนย์ ออกมาด้านข้างครับอูไนโลเปส อูไนโลเปสกระชากหลบมาได้ดีแล้วอูไนโลเปสอูไนโลเปสเข้ามาตรงนี้ลูกโอนิวเข้ามาตรงกลางแล้วหูแม็กอาริเตอร์โดนปั๊มออกไปได้ครับออกขวามาสุดแล้วมาที่แพทริกซูเซกหลอกมาสวยแพทริกซูเซกรอเพื่อนเติมและแทงมาสวยที่ทางด้านของเคทโคเวลเคทโคเวลหลุดเข้ามาแล้วรอเพื่อนเติมเคทโคเวลเปิดเสาสองเดอะบันได้มงไม่ถึงครับโอ้โหเก็บได้ที่ไวท์เฮาส์ไวท์เฮาส์ออกขวาเลี้ยง เลี้ยงแล้วเปิดเข้ามาโอ้ตรงนี้ก็ชิวๆของแมทธิวไรอันนะครับ แล้วจะไปเร็วเหมือนกันนะตรงนี้เปิดมาที่เก็บที่แทมมี่อับราฮัมกระดกขึ้นมาสวยเหลือเกินแล้วโอ้โหลูกโอนิวมันโหม่งได้ยังไงครับของจริงจะจัดโทบี้อับราฮัม เก็บได้ตรงนี้และส่งกลับคืนหลังไปแล้วจอร์แดนอาร์เชอร์ต้องเคลียร์ทิ้งออกไปก่อนแล้วก็หมดเวลาครับโอ้โห เป็นเกมที่สนุกสุดมันครับโอ้โหเป็นเกมที่ดูเดือดครับ เป็นสองทีมเต็งที่ได้เลื่อนชั้นครับโอ้โหแล้วที่หนึ่งที่สองมาเจอกันมันขนาดนี้บอกเลยว่า เอาเรื่องครับวันนี้เนี่ย ซาวฟอร์ดสู้ได้ดีครับมาเยือนทั้งทีและเล่นเกมรับเป็นส่วนมากครับ ได้ครองบอลและป้อล่อไปเรื่อยๆครับสุดท้ายเนี่ยก็ได้มาหนึ่งประตูครับและก็จบที่ หนึ่งศูนย์ ครับถือว่าเป็นการเฉือนแบบหืดจับนั่นเองฮะ เอาเลยครับผมตอนนี้เนี่ยก็มี scout ส่งเข้ามาครับเนธานวินเทลครับ ผมจำไม่ผิดนะเนธานวินเทลเนี่ยผมเจอกับนอริชครับแล้วโหไอเด็กคนนี้เป็นกองหลังที่เล่นดีนะผมก็เลยไปลอง shortlist ไว้ ซึ่ง ถ้าดู status เนี่ยมันก็ไม่ได้ดีมากหรอกแต่ผมไปเจอของจริงมาแล้วไง คือมันสูงยาวเข่าดีวิ่งเร็วถือว่าเป็นกองหลังที่น่าจับตามองครับแต่ว่าตอนนี้นี่ยังเด็กอยู่ก็อาจจะอาจจะไม่ได้ดูแบบหวือหวามากอะแต่ว่าถ้าผมเอามาขุนเนี่ยจะดีหรือเปล่าสำหรับเนธานวินเทลนะครับ ก็เดี๋ยวผม shortlist ไว้ก่อนนะเดี๋ยวค่อยว่ากันนะสำหรับเจสันแมคคาร์ตี้ครับอุ้ยแบ็คขวาของไวคอมวอเดอร์ครับเหมือนจะมี potential ที่ดีนะไวคอมนี่มันผลิตแบ็คขวาได้ดีนะคนแรกที่เราซื้อมาคือแจ็คกิมเมอร์นี่ก็ถือว่าโอเคแล้วนะ นี่มี เจสันแมคคาร์ตี้อีกคนนะครับ เออเหมือนกับว่าเขาจะเป็นนักผลิตตัวยงเลยนะในส่วนของแบ็คขวาเนี่ยเอาเรื่องเหมือนกันเอาเลยครับผมมาถึงอีกหนึ่งนัดนะครับตอนนี้เนี่ยผมผมพูดตรงๆนะเราไม่สามารถที่จะไปหยุดไบรตันได้ละหลังจากที่ผ่านมาอีกหลายนัดมันก็ชนะรวดๆเลย <laughs> มันเอาจริงๆว่ะไบรตันเนี่ยมันถล่มมันยิงทุกทุกเกมอ่ะคือมันยิงจัดทุกเกมเลยแล้วมันก็ชนะได้ทุกเกมครับ ทีนี้เนี่ยตอนนี้เนี่ยเรามีคิวที่จะเจอกับนัดต่อไปกับทางด้านของบิดเดิลสโบครับบิดเดิลสโบเนี่ยเป็นทีมเก่าของชูบาอักปอมครับแล้ววันนี้เนี่ยเราก็จะได้ให้ชูบาอักปอมเนี่ยเจอกับทีมเก่าครับเอาละครับนัดนี้กับบิดเดิลสโบเล่นในบ้านของเราครับก็ถือว่าเจอทีมเก่านะอย่างโบโรครับแต่ว่าไม่ได้ไปเยือนบ้านเก่าของทางด้านของชูบาอักปอมนั่นเองนะครับผมเออแต่ว่าผมอยากรู้ว่าเฮ้ยตอนนี้เราเล่นมาสิบหกนัดละก็ค่อนข้างที่จะเริ่มไกลเลยครับแต่ว่าเราอยากรู้ว่าลีกของพรีเมียร์ลีกเนี่ยมันเป็นอย่างไรบ้างครับผมอยากรู้พรีเมียร์ลีกเหลือเกินว่าเฮ้ยตอนนี้เนี่ยพรีเมียร์ลีกมัน เริ่มต้นที่ดีหรือไม่ดีสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเราครับไปดูที่พรีเมียร์ลีกแป๊บหนึ่งแล้วกันพรึบโอ้โหเฮ้ยปีนี้เชลซีมาแรงเหรอ เล่นไปสิบสองนัดครับเชลซี อันดับที่หนึ่งของตารางครับยังไม่แพ้ใครเช่นเดียวกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับอยู่อันดับที่สี่ของตารางครับและเริ่มขึ้นมาเนี่ย เดี๋ยวมาดูซิใครโหลสุดครับโหลที่สุดเลยก็คือวัตฟอร์ดครับ <laughs> วัตฟอร์ดเหมือนจะเพิ่งขึ้นไปนะ ลงมาอีกแล้วอะ เบอร์ลี่ทีมนี้ครับโอ้โหเซาท์แฮมป์ตันอีกทีมเหรอโอ้ยเซาท์แฮมป์ตัน ยังต้นต้นฤดูกาลไงยังยังเขาเรียกว่าไว้เนื้อเชื่อใจได้แต่ถ้าอยู่อย่างนี้อีกนานผมบอกเลยว่าเซาท์แฮมป์ตันตกชั้นนี่นักเตะออกจากทีมเยอะแน่นอนเพราะนักเตะดีๆก็มีเยอะแยะครับสำหรับเซาท์แฮมป์ตันนั่นเองฮะก็เอาแหละทุกคนเราไปเจอทีมเก่าของชูบาอักปอมกันดีกว่าสำหรับทางด้านของมิดเดิลสโบหรือว่าโบโรนั่นเองครับจัดไปเอาละครับวันนี้กลับมาเจอทีมเก่าครับชูบาอักพอมครับ นักเตะอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีนะครับ ก็ถือว่าจริงๆแล้วเขาโดดเด่นและดังมาตั้งแต่อายุ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม นะ แต่กว่าจะได้มาถึงทีมเราเนี่ยก็ถือว่า ใช้เวลาหลายปีหน่อย เพราะว่าเราก็จะขึ้นมาสู่แชมเปี้ยนชิพนะครับ ก็ตั้งแต่ลีกทูวันแล้วก็แชมเปี้ยนชิพก็ใช้เวลา สาม ปีร่วมนะครับ นักเตะก็เจริญเติบโตกันมาหลายหลายปีแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมอยากรู้เหมือนกันว่าคริสเตียโนโรนัลโดเนี่ยยังเล่นอยู่หรือเปล่า เพราะผ่านมา สาม ปีแล้วส่วนเรียวเนเมสซี่ยังอยู่หรือเปล่า เดี๋ยวเราไปเช็คกันหลังจากจบเกมนี้ <laughs> อยากรู้เหลือเกิน และนี่คือแอชลีย์เฟชเชอร์ครับ อันนี้คือเด็กเก่าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เคยอยู่ในอะคาเดมี่ครับ แล้วก็โดนปล่อยตัวไป นี่ครับ ชูบาอักปอมครับวันนี้เป็นนักเตะที่ฟอร์มโดดเด่นครับ ในช่วงหลังๆนี่ยิงกระจายเลย การซื้อชูบาอักปอมมานะครับ ผมก็มาเป็นคู่แข่งของเคทโคเวลแหละ แต่สุดท้ายแล้วเคทโคเวลก็ยังเป็นตัวจริงในอนาคตอยู่ดีครับ เพราะว่าอายุยังน้อย ส่วนชูบาอักปอมนี่ก็ ยี่สิบเจ็ด แล้วนะครับ นี่ครับ จอร์จนิวตันก็วันนี้ได้ลงเป็นตัวจริงครับ หลังจากที่เจออาการบาดเจ็บไปนะครับ รู้สึกว่าตรงนั้นจะเป็นแพทริกแม็กแนร์หรือเปล่านะ แพดดี้แม็กแนร์สิ เออ แพดดี้แม็กแนร์กองหลังเก่าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ โอ้โห ก็มาเล่นกระจายตัวอยู่แชมเปี้ยนชิพกันเยอะนะ นักเตะเก่าอะคาเดมี่ที่หลุดหลุดไปของแมนยูไนเต็ดฮะ ส่วนทางด้านมิดเดิลสโบครับ เฮ้ย ประตูเก่าของเราทุกคน ประตูเก่าของเราจำได้หรือเปล่าเนี่ยโอ้ประตูเก่าของเรามาอยู่ที่มิดเดิลสโบครับ แล้วก็กองหลังครับ มีทางด้านของแม็กแนร์ครับ โอ้ยถือว่าผมตื่นเต้นว่าได้เจอประตูตัวเก่าของเราที่พาเราขึ้นชั้นขึ้นมาครับ โอ้ไม่ได้อ่านรายชื่อเลยครับเอาแล้วเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยแล้วกันนะครับกับมิดเดิลสโบครับ จัดไป เกมเริ่มครับ โอ้ประตูตัวเก่าของเราครับโอ้ลืมชื่อได้ยังไง ถือว่าเล่นล่อเท้าตรงนี้บังและได้จังหวะที่ดีครับ และจะลองเปิดเข้าไปวัดดวงดูสำหรับริชชี่โทเวลครับ เปิดเข้าไปตรงนี้มงไม่ดีและได้มงอีกทีโอ้โห ที่ตรงกลางวิงเจอกับเฟรเชอร์ เฟรเชอร์ดูคล่องแคล่วครับ เฟรเชอร์ออกมาด้านข้างอีกที แล้วบราวนี่ออกมาแล้วเจอทางด้านของไวท์เฮาส์ออกขวาสุดไปที่เขตโคเวลครับเวทเขตโคเวลหลุดขึ้นมาครับ มีความเร็วเหมือนกันครับเขตโคเวลเท้าขวาถนัดหรือเปล่าแต่เขตโคเวลจะได้เปิดตรงนี้ชูบากปอมโฉบมงไม่ถึงแล้วต้องโดนสกัดออกมาครับ แล้วแทงออกมาที่ตัวเร่แทงต่อมาที่เจอราเวนตินหลุดขึ้นมาสวยงามมากเจอราเวนติน ตรงกลางมีชูบาอักปอมเปิดเข้ามาตรงนี้โอ้โหแล้วไปโมงปะทะกับผู้รักษาประตูเข้าโอ้โห ค่อนข้างที่จะ hardcore ครับ แล้วตรงนี้ออกมาโอ้หลุดมาสวยครับและเขตโคเวลเห็นชูบาอักปอมหลุดเข้ามาอักปอมยิงโอ้โหผู้รักษาประตูเก่าของเรามันทำพิษเฮ้ย โอ้โหนี่เซฟลูกนี้คือแบบ คือแบบ very good save ครับอย่างอย่างที่ผู้บรรยายภาษาอังกฤษบอกครับ very good save ครับโอ้โห แต่มุมจากริชชี่โทเวลเข้ามาตรงกลางและจอห์นนิวตันขึ้นมงปะทะไม่ดีบอลเก็บได้จังหวะสองแต่ริชชี่โทเวลขาไวครับขาไวเปิดเข้ามาเสาสองโดนมงไปที่วิง แล้วแจ็คกิมเมอร์เฉียบครับตรงนี้เข้า intercept ดีเหลือเกินและหลุดมาทางขวาแทงมาดีครับบอลมันเด้งๆขึ้นมาทางโคเวลโคเวลล็อกเดือดแล้วออกกลับมาโคเวลส่งเข้าในมาให้ริชชี่โทเวลปั่นด้วยขวาแล้ว บอลมันย้อนแล้วไม่เข้ากรอบครับวันนี้ดู จอห์นบอสจูเนียร์นี่ aggressive พอสมควรครับและลูกนี้เกือบโดนนะบอลมันโค้งดีแต่ว่ามันโค้งน้อยไปหน่อยอะ เอาละครับครึ่งหลังก็ยังไม่มีการเปลี่ยนตัวนะครับผมแต่ว่าจะมีการสลับฝั่งกันนิดนึงครับเอาเจอราร์ดเวตินกลับมาเล่นทางเดิมครับ เดี๋ยวมาดูครับว่าจะเป็นยังไงในครึ่งหลังครับ เปล่ากระดกขึ้นมาโอ้โหกระดกมาดีฮะมาถึงโคซันโคซันเจอกริมเมอร์ กิมเมอร์กลับไปตั้งที่บาวใหม่ บาวเจอกริมเมอร์บีบอีกแล้วแล้วเข้ามาสวยครับที่เฟชเชอร์ต่อมาดีส่งให้วิง แล้วตรงนี้หลุดขึ้นมาโอ้โหมาซินฟิตเอาอีกแล้วแล้วจะหลุดมาตรงนี้แต่เพื่อนไม่ได้เติมลิชี่โทเวลรอเพื่อนเติมแล้วออกซ้ายมาที่เขตโคเวล เขตโคเวลเติมเข้าในมาให้ลิชี่โทเวลแล้วตรงนี้เขาพลาดไปลิชี่โทเวลยิงตรงนี้โอ้โหชนเสาเฉยเลยครับโอ้โหบรรจงแปรปั่นตรงนี้ เจาะไม่เข้าครับต้องกลับไปคืนหลังกันใหม่แต่ลูกนี้หลุดขึ้นมาสวยครับมาที่วิง วิงเจอปั๊มไปและกริมเมอร์ตรงนี้ทำได้ดีกริมเมอร์ส่งต่อเข้ามาตรงกลางและออกขวาไปสวยงามครับให้ทางด้านของเจอราร์ดวาเลนตินล็อกเข้ามาเจอราร์ดวาเลนตินเล่นทางขวาเหมือนจะว่าวิวมากขึ้นส่งต่อให้ไวท์เฮาส์ไวท์เฮาส์ออกซ้ายไปเขตโคเวลยิงตรงนี้โอ้โหชนเสาเต็มเต็มครับ เปลี่ยนตัวเอาตัวเร็วๆแล้วเป็นเขตโคเวลออกไปครับวันนี้เหมือนจะไม่มีดวงครับอยู่ไปก็เท่านั้นครับเปิดมาตรงกลางแล้วได้มงขึ้นไปและยังออกหลังไปครับเป็นเตโมมิเทีย เข้ามาน่ากลัวครับเปิดตรงนี้ แล้วตรงนี้หลุดขึ้นมาแทงมาสวยมาซินฟิตปั๊มแล้วทำได้ดีเอาละครับออกขวาไปสุดเลยที่เจอราร์ดวาเลนติน เจอราร์ดวาเลนตินท้าดวลหรือเปล่าตรงนี้เจอราร์ดวาเลนตินเหมือนจะท้าดวลเจอราร์ดวาเลนตินท้าดวลและเจอราร์ดวาเลนตินท้าดวลเปิดเข้ามาโค้งๆแล้วบอลเหมือนจะย้อนหลังครับ นี่ก็สู้ด้วยพละกำลังเหมือนกันทางด้านของ Salford ครับ ยังเปิดไม่ได้ครับและตรงนี้จะโดนบีบอ่ะแล้วบีบมาสวยเหลือเกินที่ไวท์เฮาส์ ไวท์เฮาส์ส่งต่อมาตรงนี้แล้วตรงกลางหลุดขึ้นมาอักปอมยิงและโอ้โหมันไม่ได้ที่ไวท์เฮาส์ไวท์เฮาส์ออกขวามาสุดเปิดเข้ามาเสาสองได้ยิงโอ้โหไม่เข้าเฉยเลย โอ้ลุ้นจนไม่รู้จะลุ้นยังไงแล้วตรงนี้อุ้ยเหินไม่ยิงครับเกือบจะยิงเพื่อนเก่าครับ เอาแล้วหลุดขึ้นมาตรงบราวบราวหลุดขึ้นมาแล้วได้ยิงโอ้โห แม่งโคตรเสียวเลย <laughs> จุดนี้ โอ้โหเหมือนจะโดนให้ได้เลย โอ้เหมือนจะโดนให้ได้อะเตะมุมสุดท้ายหรือเปล่าของเกมนี้เปิดเข้ามาโค้งๆเสาสองและได้บงชูบากปอมมงไปได้ครับ เก็บถึงอซันเต้แต่ว่าไม่น่าจะได้ไปต่อเลยครับโอ้จบกันที่เพียงศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับ เหลือเชื่อครับเกมนี้ Salford city แต้มหลุดมือไปได้ครับและเป็นการเสมอสามนัดติดของทีมนะครับ ต้องแก้ไขกันอีกเยอะสำหรับทีมครับแต่จริงๆวันนี้เนี่ยไม่โทษนักเตะครับทำดีที่สุดแล้วนะครับผม เรื่องของการจบสกอร์เนี่ยผมให้ดวงล้วนๆเลยแม่งยิงไม่เข้าเนี่ยวันนี้ไม่รู้เป็นอะไร นี่แหละฮะสิ่งที่เราทำได้คือการล้างที่สองไว้นะครับ โคราโดครับก็อยากจะมาพูดคุยกับเราครับรู้สึกว่าเขาไม่ค่อยได้ลงนะเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูคริสเตียโนโรนัลโดมันยังอยู่ปะหรือว่าแขวนสตั๊ดไปแล้วครับ โรนัลโดครับสามสิบเจ็ด ยังอยู่อีกเหรอ สามสิบเจ็ด ยังอยู่อีกเหรอเลีโอเนลเมสซี่ครับสามสิบห้าครับ ยังอยู่นะ ยังไม่ไปไหนอะแต่ว่าในเรื่องของ physical เริ่มลดนะ ความแข็งแกร่งนู่นนี่นั่นเนี่ยก็แน่นอนนะสามสิบห้านะ ยังคงอยู่นะครับไม่ไปไหนนะโอ้โหให้ตายเถอะโรบินยังคงแบบว่ายังไปไหนไม่ได้เพราะว่าการค้าแข่งมันเป็นเรื่องสนุกใช่ไหมล่ะ <laughs> มีการพูดคุยตกลงกับคลับบูชเรียบร้อยแล้วนะครับผมและเซ็นสัญญาตกลงที่จะจ่ายให้เรา หกจุดห้า ล้านปอนด์ครับเป็น release clause สำหรับอเล็กซ์โคราโดครับ และพวกเขาเนี่ยกำลังที่จะเจรจาสัญญาส่วนตัวกันอยู่นะครับและเราก็เพียงภาวนาว่าไอ้คลับบูชเนี่ยมึงเอาไปสักทีเฮ้ยเรียบร้อยว่ะผมจะได้เงินหกล้านดิเอาว่ะเป็นการสมทบ เป็นยังไงเดี๋ยวผมขอดูดิว่ามันพูดคุยกันอยู่ป่ะตอนเนี้ยมันน่าจะมีขึ้นบอกนะนี่ไง ฮันแน่ฮันแน่ถ้าเราได้ หกจุดห้า ล้านทุกคน กลับย้อนไปดูวันที่ผมเซ็นอเล็กโคราโดครับและผมบอกทุกคนไว้ว่านี่คือดีลการตลาดของทีมเราจะซื้อมาและปล่อยด้วยค่าตัว release cost เป็น กำไรสุทธิเราจะได้คือหกล้านเราเซ็นเข้ามาฟรีครับ ในช่วงเวลาว่างของการ หานักเตะเนี่ยผมก็จะไปหาพวกเนี่ยฟรีนะครับนักเตะฟรีๆนะครับนักเตะที่มี potential ดีๆแล้วก็หมดสัญญาทิ้งไปเราก็สามารถที่จะเซ็นเข้ามาในทีมได้นะครับก็อย่างโคราโดเนี่ยก็เป็นเคส เรียกว่า case study แล้วว่าเฮ้ยเราสามารถเซ็นนักเตะดีๆและถ้าเกิดมันขายอ่าไม่ใช่ดิถ้ามันเล่นไม่เข้ากับเราก็สามารถที่จะขายได้ด้วยราคาที่เราไม่ต้องเสียตังค์สักบาทไปเซ็นนักเตะเข้ามาเราแค่จ่ายค่าเหนื่อยแค่ประมาณปีถึงครึ่งปีแบบไม่กี่พันปอนด์ต่อสัปดาห์มันก็สามารถทำเงินเป็นล้านให้เราได้นะครับโอ้โหเยี่ยมนะครับเอาเลยทุกคนก็เดี๋ยว part นี้ผมขอพักเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับวันนี้มาอยู่ที่นัดที่สิบเจ็ดของลีกแชมเปี้ยนชิพแล้วนะครับผมก็อีกยาวไกลนะครับยังมีศึก เอฟ เอ Cup ที่เราจะต้องลุยกันอีกนะครับและผมก็จะเน้น เอฟ เอ Cup นะครับผมในลีกซีซั่นนี้นะครับเจอกันใหม่ตอนหน้าแล้วกันวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับรับชมให้มีความสุขครับสนุกกับการเล่นเกมนะครับบ๊ายบายครับ